Kovea Easy Cot กางง่าย เก็บเร็ว รูปกันง่ายมาก เสร็จในชั่วพริบตา ปึ๊บเราเอามาจากกระเป๋าก่อน พอเสร็จปุ๊บ แล้วก็จะคลี่ออกมา แล้วก็ยก จุ๊บ เสร็จเรียบร้อย แล้วก็จะมีตัวล็อกนะครับ แล้วนี่กดลงไปก่อนมันจะได้ล็อกได้ง่ายขึ้น เกี่ยวทั้ง 4 มุม ตัว cot หน้ากว้าง 78 เซน ยาว 202 เซน สูง 43 เซน รับน้ำหนักได้ 100 กิโล เวลาเก็บก็ง่ายมาก ปุ๊บ เราก็มาปลดตรงนี้ทั้ง 4 มุม แล้วอีกอย่างหนึ่งมีกระเป๋าข้างไว้ให้เราใส่ของได้ด้วย พวกโทรศัพท์หรืออะไรก็ได้ เวลาเก็บเราก็ปุ๊บ ก็ค่อยๆปล่อย แล้วก็รวบ แล้วก็ใส่ถุงเป็นอันเรียบร้อย